วีเจจ๋าไฮโซตุ๊ วีเจจ๋ากลับไปคบจนได้ชีวิตคู่ด้วยกัน หลังจากที่เคยมีคนพูดถึงว่าวีเจจ๋าเคยเป็นมือที่สามระหว่างไฮโซตุ๊และคุณปอ จนถึงขนาดฝ่ายคุณปอเรียกร้องค่าเสียหายแล้วพร้อมจะเดินจากไป หลังจากที่ไฮโซตุ๊แยกทางกับคุณปอปุ๊บ ทุกคนก็ลุ้นว่าจะกลับมา return กับวีเจจ๋าไหม ปัจจุบันชีมา return กันแล้วค่ะคุณผู้ชม รวมถึงไฮโซตุ๊คุกเข่าขอวีเจแต่งงาน พร้อมบ้านและที่ดินเป็นมูลค่า แปด หลัก กล่าวว่าอยากอยู่ดูแลวีเจจ๋าไปตลอดชีวิต มีโอกาสพูดคุยถึงเรื่องแต่งงานว่าทำไมคุณจ๋าถึงเลือกผู้ชายคนนี้เป็นคู่ชีวิต เธอเลยเล่าว่าเขาเป็นคนที่คอยปกป้องความรู้สึกเราในทุกๆเรื่อง แม้จะมีอะไรนึกถึงตลอด ที่คนอื่นรับปากอะไรไว้ก็ทำไม่ว่าจะเรื่องเล็ก เรื่องใหญ่เป็นความสุขให้เราในทุกๆเรื่อง เมื่อถามถึงเรื่องทายาทว่าอยากมีไหมไฮโซตุ๊กก็ได้ตอบว่า เนื่องด้วยสถานการณ์ตอนนี้เราก็รู้กันอยู่ เลยยังไม่พร้อม แต่ถ้าอะไรมันดีขึ้นเมื่อไหร่ก็พร้อมที่จะมีทายาทได้ทันที โดยฝั่งวีเจจ๋านั้นก็เก็บไข่ไว้รอแล้ว ถ้าถึงวันหนึ่งมันใช้ก็พร้อมมีทันทีเหมือนกันค่ะ ส่วนเรื่องทะเบียนสมรสนั้นก็ยังไม่ได้จดเนื่องจากดูฤกษ์ก่อนแต่น่าจะเร็วๆนี้ แหวนมั่นที่คุณจ๋าสวมนั้นก็เป็นเพชรสามกะรัตซึ่งแหวนที่ให้เพื่อนช่วยดูให้ เนื่องจากคุณตุ๊ไม่ถนัดเรื่องอะไรพวกนี้เลยเลยต้องปรึกษาเพื่อนมากเป็นพิเศษ ถามว่าทำไมไม่ค่อยลงรูปคู่ใน ไอ จี จ๋าบอกว่าไม่ได้ปิดอะไรนะคะ อันไหนสวยจ๋าก็ลงหมด